มาเด้อพี่น้อง พ้อกับรายการกินอีกแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องเขยหล่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
พบพ้อกับการกินอีกแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
พี่น้องจักจับครับ
เอาหัวเดียวพอ หัวเดียวพอ ก็พอแล้ว ไม่ต้องเยอะ
แล้วแต่เด้อ ไผสิ คันลุงว่าบ่กล้ากินก็บ่กินเด้อ
มาเด้อ เขยหล่าเด้อ สามเขยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ งัดข้าวปุ้น มันคือแข็งอันนี้
ลงมาปะ
โดนแดดแล้ว
เนาะ
<laughs> มัน
เอาผึ่งไว้ลมมัน
ผึ่งไว้มันละแข็ง
จับหนึ่ง
มันถืกแดดแล้วก็ถืกลม
นี่พี่น้องเอ้ย สิงมาเจ้า ระเบ้าขาทางนั้น
นี่ก็จะนั่งอยู่
เด้อพี่น้องเอ้ย กินนำกันพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้อง
เอาขึ้นเทิงมาหน่อยเนาะ
เบิ่งน้ำยาหน่อยหนึ่งพี่น้องนี่
นี่นะ
น้ำยา
น้ำยาไก่บ้าน
น้ำยาไก่บ้านพี่น้องนี่ โอ้ย เหลืองอำต้มเลย น้ำยาไก่ป่าบ่ลุง
ไก่ป่า
โอ้ คันได้ไก่ป่ามันก็คักแล้ว
ไก่ป่ายังได้ไปหาดูเลยนะ ไก่ป่านะ
ฮะ
น้ำยาไก่ป่า
โอ้ไม่ โอ้เปล่า เอาก็จับเดี่ยวเลย จับเดี่ยวเลย เดี๋ยวลง
กินผักเยอะ
นี่พี่น้องเอ้ย
นี่ถ้าลูกชอบของแท้
ลูกโดดบ่ลุง
แท้ลูกโดดเลย หลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ท้องโยกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางไหนมื้อนี้เนาะ พากัน
กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว แล้วก็กินข้าว
โดย
กินข้าวแล้วก็กินข้าวปุ้น
มีแต่แนวเลยนะเนี่ย
เป็นแนวเนาะ
สามกินเลย
สามกินเลยพี่น้อง ต้องกินเพื่ออยู่ เนาะ ละบ่าเนาะ
โดย ลุงกินเพื่ออยู่ บ่แม่นเพื่ออยู่เพื่อกิน
กินเพื่ออยู่แล้วอยู่เพื่อกินเนี่ย
เพื่ออยู่ พี่น้องมาเด้อ สามเขยเพิ่มพลังได้มื้อนี้ เป็นมื้อเพิ่มพลังโดยเฉพาะเลย
สวัสดีพี่น้องมาเด้อ มาเด็ก
ๆ เพิ่มเพิ่มเนาะ
หนูไม่ได้ไปกิน หนูแค่มาส่งพี่เทน
พี่เทนสิกินบ่
ไม่ พี่เทนมาดู
ขนมจีนไหมลูก
มาได้ไหมพี่เทน
กินข้าวปุ้นไหม
กินขนมจีนบอก
ข้าวปุ้นนะ
กินข้าวปุ้นไหม ข้าวปุ้น
มานั่งพี่มา นั่งท้ายพ่อพี่มา
มา นั่งกับผมมา
ไป
เอามา
กินไหมลูก
ยังมา
ไม่กินหรอก ไม่กินแล้วบ้าง ข้าวปุ้นนะ ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นน้ำไก่
น้ำยาไก่
หยุด รอด้วย เอาไปส่ง เอ๊ะ
งัดเลย
ครับ
เอาทั้งคืน
บ้านบุญบ้านอะไรกิน
เอาทั้งคืน แต่ไม่แข็ง บ้านเขามาไหนมาบุญบ้าน
วันที่ 31 ลุง
ยังบ่ได้เฮิงเลยเนาะ
ยังอีก 5 มื้อ 6 มื้อเนี่ย
โดย
ยังอีก 5 มื้อเนาะ มื้อที่ 5 แม่นเตรียมของ
โดย
ห่อข้าวต้มขนม จักถืกวันหยังเลยบุญเลย
วันนี้ 25 แล้วเนาะ
มันไปได้ไหมล่ะ วันอาทิตย์บ่
วันอาทิตย์บ่ปะ วันอาทิตย์พี่น้องบุญบ้านเฮา
ไก่ชอบบุญบ้านนะมีเสียงบักอารมณ์ปูข้าวเนาะ ดู
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศ
เสียงบักอารมณ์บ้านเพิ่นบอกข่าวพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่
มาเด้อสลัดเด้อ
แซ่บ
ไม่ได้ชันเลย
ครับเสียดายกะปิกินเพิ่นก่อนเนาะ โอ้ยเสียดายพี่น้องเอ้ย เด้อลูกโดดก่อน สีเขียวๆได้ค่อย สีขาวๆไม่ไหว
สีขาว
แซ่บนะ
หวานเลย
สีแดงอ่ะ
หวานเลย
มันสุกแล้วมันไม่อะไรหรอก
<laughs> มันสุกแล้วมันหวานบ่พี่น้อง
สุกแล้วหวานเนี่ยเปิดแบบนี้หวาน
ออกหวานจักหน่อยเนาะ ครับผม
โอ้แซ่บมันเลย
เด้อพี่น้อง
เต้นมาไหม
เลย
จ้องเขื่อแล้วเนาะปีหน้ากันซิมเนาะยอดสภา
เออ
หมอหน่อยก็ได้ไปอันนั้นพออีกได้หมอยังไงหน่อยตอนนั้น หมอก็ไปจับเสื้ออำไพ
เอื่อยเนาะ ปีนี้ก็มาจับเลยจับน้ำลุง
ประมาณ2-3 ปีบ่
ลุงมันเป็นเจ้าภาพบ่
เอาก็มีนะเดี๋ยวมันจะยอดจะวะ ลุงก็
มีลุงนำบ่
มี
กระปุ้น
ญี่ปุ่นเอ้ย
ขนมจีน
แม่ ของแท้
มากินข้าวปุ้น
ขับปุ้นไหม
นี่เขาไปสามจอดมิแต่ว่าเอาของแท้
ผมมันของแท้เลย
มามามา
ไอ้มาได้ไหมครับ
บ่ก็ได้เงิน จากหมอ
หวานดิ
กำลังหวานเนาะครับ
ครับ
ลุงเพชรละบ่เฮ้ยละเมืองตัวน่ะเฮ้ย
เขาจะว่าหูแล้วเนาะ มัน กำลังหันโพด
เฮ้ย ทำไมไม่หนุ่งกางเกง บักน้องเอาเกิดไปแล้วแต่บ่ได้ใส่นะ
จาก
บ่นุ่งส่งหักใส่บ้าหัวเข่า
ผักอะไรไม่น้องเลย
จุก
เล็กที่ปาก
เขา
เขาก็เขาไปวงว่าเรื่องบ่ลุง เจ้าเคย วงมาเรื่องอาหารบ่
แล้วขาขาวขาขาวสาวหมอลำนะ เดี๋ยวจะพาพอต้องเทนยาวพี่น้องไอ้นาห้านเมื่อนี้นะ มีมูแล้ว
งานบุญเหรอ
ครับผม
บุญบ้านนะ
บุญบ้านเฮาแหล้ว
สามเคยยาวเลยมากระจายยาว
เป็นขี้นี่เอวบ่ได้
มาทำนะ
ป้าบ่ได้ไปจองอันขายของบ่
บ่ได้อันนั้นบ่ อันบ่ได้เฮ็ดพวงมาลัยให้เมียบ่เนาะอันพ่อน้องมินนี่
บ่ได้เปเมียไปให้เปให้ผู้บ่าววะ
เออ เฮ็ดพวงมาลัยให้เมียแล้วเฮ้ยไปเปย์ผู้บ่าว
เอาคือว่ายังกันได้เฮ้ย
ฮะ วันที่31ไหลเอาติ
มื้อนี้วันจันทร์บ่
แม่นบ่ถึงวันอาทิตย์
วันนี้วันอะไรแล้ว
25
อันนี้วันจันทร์
วันนี้วันอะไร
25วันจันทร์ ลงอังคาร 27พุธ28พฤหัส29ศุกร์30เสาร์31อาทิตย์
วันจันทร์
วันอาทิตย์
โอ้ย แล้วเบิ่งแข่งขาจนน้อยเบิด
ส่งบุญงานงวดก่อนนะก็บ่ได้เข้าไปเห็นฮอดบุญเลย
อันนี้ก็คือจะบ่ได้เมื่อดอกไป
คือสิบ่ได้เห็นวัดคือเก่า
กินเด้ออันนี้ก็ได้ กินโฆษณาอยู่หั่นเด้อ
ปีแล้วบอกจริงไม่ได้ไปเนาะ คนยังน้อยอยู่บ่
เผาห้านช่วงนั้นยามหนาวเนาะ
บ่ได้หนาว
คือจะลงมานอนเผาอันนี้บ่
เออลงมา
แล้วมาดำบ่
มือบุญนะผู้เดียวเลยดำเก่าไป
ดีบ่ เผาของเนาะ บัดนี้รุ่นนี้ไปสิเผาห้าน
เผาห่านขา ขายของ
ขายของหมดเที่ยงคืน
ขายแล้วก็สิมีรถแล่น มาเอาอยู่ว่าป่ายังเต็มอยู่หรือเปล่า
เอาอยู่บ้านไหมนะ มันเต็มเลย
แซ่บ
ผักนี้พี่น้องเอ้ย
เอามาดูกันเลย
แล้วนี่เบิ้ลนะพี่น้อง
แล้วว่าจะจงไว้หมู เบิดมาสิยาเลย
อืม
อ่า
อืม
ช่าง
ยอดเลยครับผม
ออกมาก่อนสร้างบ่ ออกมาก่อนสร้างบ่
ไม่ไหวแล้ว บ่ค่อยอยากถูกกันบ่
ครับ เป็นพิธีเผาเด็กตัวมัน ลำบากทีหลัง เพราะว่า เราไม่ค่อยถูกกัน
ครับผม ติดมือขนาดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแล้วมั้ง
นั่นแหละแซ่บ
เอาครึ่งหนึงจ้ะ
โอ้ มันเบิด
อร่อยอยู่
แซ่บอยู่เด้
หมดสองจับ
ตัวมันปวดท้อง เพราะกระเพาะเราไม่ค่อยรับเท่าไหร่ ครับ นี่ถือว่า โอ้ หมดไปหัวหนึ่งหัวใหญ่แล้วก็นั่นหมด ใช้ได้อยู่
ครับ ใช้ได้เนาะ
บ่ค่อยอันรับอันของดองคืออันข้าวปุ้นบ่ลุง
ครับ กินถ้ารู้เลย กินขนมจีนทีไรท้องบิดทุกทีเลย
ครับ บ่ค่อยอยากเข้ากันเนาะ ครับผม แซ่บเลยเนาะ น้ำไก่ เออ ครับ เป็นหนึ่งเด้อ
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกทุกคนทุกทุกท่านที่ติดตาม ทุกทุกช่องในครอบครัวบัลลังก์สีเขียวเนาะ
โอ้ย
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
สวัสดีครับ
สบายดี